โอ้ยบ่อยากพากเลยครับพี่น้อง ตกจากรถแตกครับ ตายแล้วครับ ใบละสามหมื่น โอ้ หมุนเลยครับ พูดครับผู้เหตุตกรถครับ ตกรถเลยครับมัน เอ้ย เละเป็นโจกเลยครับ ไป ตกรถมุนไปปุยเลย โอเคครับ กำลังเก็บขึ้นรถเบิ่งเอาครับหน้าคนขับ
อืม โอ้ยว่าบ่ได้ครับผมอุบัติเหตุผมก็บ่อยากให้เกิดดอกแนวนี้
โอ้ยใบละสามหมื่น
หน้าจนซ่าบ่ได้ครับอยู่นี่ บ่ไหวเลย
นี่ครับ ตกแตกครับเมื่อกี้ตกรถเลยครับป๊าด อ่ะไม่เจอครับของเฮียส่งครับตกรถแตกเลยครับแยกเป็นชิ้นส่วนเลย อย่าลืมครับคลิปนี้ครับ กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับในช่องอีสาน สเตชั่นครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้เบิ้ง <laughs> ตัวไม่เจอครับเสียงกลางนะครับเข้าเสียมาเปลี่ยนระบบใหม่ของของวงสรศักดิ์เศร้านะครับ อ่าใน เครือของใจบุญวอเทคนะครับ แตกมุนปุยครับ <laughs> มุนมุนเลยครับเสียงกลาง กดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้น้ำเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งเดี๋ยวครับ
เป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุครับ
ขับบ่แห้งเนาะ
ครับบ่แห้งผมมาแค่แปดสิบครับ
โอ้ยดีดีเนาะดีที่บ่มีรถสิบล้อ
แม่นครับ
เอ้ยดีที่บ่มีรถน้ำก้นมาเนาะ
ก็เป็นยังบุญอยู่ครับที่นี่คุณพา <laughs> คุณพารักษาดีอยู่ครับ ถ้าถ้ามีรถน้ำก้นหรือว่ามอเตอร์ไซค์น้ำก้นมาผมว่าโอ้ยบ่เคยจะคิดสภาพ
ถ้ามีรถ เออมอไซค์นี่มอไซค์นี่เรียบร้อยเลยนะถ้ารถยนต์ถือฝากระโปรงเขากะ
โอ้
เจ็บหลาย
เจ็บทั้งเจ้าของเจ็บทั้งเขานี่นะครับ
กะบ่เป็นหยังครับถือว่า
อืม
ยังโชคดีครับ
อืม
ที่ ที่บ่ถือรถไถ
ครับ
ตู้ตกซื่อๆเดินทางต่อครับผมเป็นอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าไปถ่าเบิ้งคลิปนะครับถ่าเบิ้งคลิปนี่
อืม
หนาเบิ้งครับ <laughs> ตู้มุนอุยปุยเลย โอเคครับเดี๋ยวเขาครับ กำลัง
ผ่อนมาถึงแล้ว
หอดมาถึงครับนี่ โกดังใจบุญ บ่อยากพากนางผีนะครับมื้อนี้ แสงแดดจ้านะครับโอ้โห ใจบุญช็อปนะครับเจอกับใจบุญช็อปสังกัน มาแล้วเรามาถึงกันแล้วครับผม ปลอดภัยไหม
ครับ
สวัสดีครับโอ้โหอยู่กับใครครับผม
มีผู้เดียวครับ
โสดหรือเปล่า
โสดครับ
โสด โสดทำไม <laughs> นี่ครับเขาสิเปลี่ยนระบบใหม่เป็นใส่ตู้ไม่เจอครับไป มาลง นี่ครับ
แห่ก็บอกกำลังเขามา
เชื่อไปขี้บ่
ขี้ชูมือ
ฮะ ขี้ไปเลย
ขี้เสียนไม่ใช่พวกนี้แล้ว
ฮะ
สวัสดีครับ
นี่นะครับท่านช่างออนเทอร์โบสรุปผู้เฝ้าสารครับ
พูดถอยหลังเขามา
ไปนั่งกันไปหมด
นี่ครับฟ้องนี่
ไปสารเข้าไปกันเลย ไป
เขาว่าเป็นดอก น้องนี่เนาะแมน
นี่ครับ เดี๋ยวจะไปตู้
ตัวไหน
นี่ไหม
ยี่สิบ
นี่ครับสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ ตู้วอลเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับมีทั้งหมดอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบใบครับ รวมตู้ไม้แล้วครับ
ไปกัน
ตู้ไม้พร้อมครับนี่ครับโอ้ นี่ครับผม ตู้ไม้ครับ
ที่เป็นแบบนี้
ตกเนาะตกถนนเนาะ
ไม่ยังเลย
ตีตีขึ้นเลย แต่ยังหัวขวัญนี่เรา
เฮ้ยว่ายังพากหนังผี
แม่หัวขวัญกัน
โอ้ยกูเห็นโกมันไม่ได้ดีแต่เดียวนี่
ตู้ เฮ้ย ตู้ไม่เจอไปละสามหมื่น
ตกเอา
โอ้
มุนนี่เลย
กำลังลงครับมืออีกมืออีกหัวควันเลย
นี่อย่างคนยังสีวะที่ เอา
เมเจอร์นะครับเดี๋ยวเขาเชียร์หมอลำมูนะครับ นี่ จะพบกันฤดูกาลหน้าแน่นอนครับเขาเตรียมของไว้แล้วครับ สต็อกไว้แล้วเรียบร้อย นี่ครับ เช็คใบเลยนี่เช็คการเช็คใบแล้ว
สิบ
ป้าขันเปิดเนาะก็ดีคักเนาะลั่นทงนี่เนาะ
ลองลอง
เฮ้ยลองเลยนะจังมือ
ลองเลยเหรอวะนี่ขั้นนี่
เงิน ถึงว่าทายยิ้ม น้องมีตัวอยู่อ่ะ
เออลอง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 มีอีกตัวไหม
เนอะ
นี่ครับ เอา สักวัน ตัวนี้ของอีหยังนี่
ไก่ว่าเด็กกัน
ไม่ได้ใส่อีก
รุ่นเก่าตัวละ
คือหลายตายมันเลย
รถก้อนเด้รถกันมารถก้อน
บอก แมนเบิร์ดครับไม่ได้ตู้ว่าเทคครับอยู่นี่
มันคิดเลย
เบิร์ดครับคนที่ให้เบิร์ดอยู่ครับผม แมนเบิร์ดครับอยู่นี่ โอ้ย นี่ครับ แมนเบิร์ดครับตู้ครับ อยู่นี่สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสามใบครับนี่ แมนเบิร์ดครับพร้อมตู้มอนิเตอร์ ตู้ยังทุกอย่างอยู่นี่เบิร์ดครับของผมอยู่นี่เครื่องหนึง นี่รถ โอ้ยเป็นแต่ที่ตัวรถเถอะพี่น้องเอ้ย อีขาวเอ้ย ไม่เสียสร้างวันล่างรถ เป็นคราบเลือดเลยครับ มีรถฟันยัง <laughs> มีรถขาไป นี่ครับเขาจะมามามาให้ยังนี่ ทดสอบ
ทดสอบครับ
ทดสอบไอ้เบื้อง fader เนาะว่ามันใส่อะไรวะเนาะ
งานครับ
นี่ครับฤดูการไม่เข้าเปลี่ยน mix ใหม่ครับ เปลี่ยน mix ใหม่นะครับ
ตัวเก่ามันสีท่านรับหนาร้ายโผด
เขาเปลี่ยนมาใส่เป็นเอ็ม
พลิกหนาพลิกหลัง
สามสิบสอง อาร์ ตัวใหญ่เห็นบ่
สามสอง ตัวไง
นี่ครับ
ตัวหน่อยมัน
วันนี้เขาอยู่โกดังใจบุญครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง
ถอดเสื้อเลย
อีสานสเตชันมิวสิกนะครับ ช่องนี้มีแต่เรื่องเล่าของเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เปิดเราดู
มันต้องนอนลงดิ
แมน
แต่ว่าเขาหมุนโต๊ะใส่
เอามานอนที่นี่ปะนี่ไม่ได้ยังไงนี่เออโอเคครับผม
เอาสิบ่
เดี๋ยวเขาสีมันนอน
โจมแขกมา
เบิ่งรวมเราก็ที่ฮันละ
เอาไว้อย่างไร เอา
ครับผม
เอา ไม่ไกลดิล่ะ
เออโอ้ยมุมนี้สวยเลย ปึ๊บครับเออ
เตอะเอียงดังถือหางเลย
โอ้ยตัวใหญ่แห้งครับมิกตัวนี้
เมนอยู่ หน้าหันเข้าพุ่น เอาเอาตัวนี้ออกก่อนดิ หัวออกก่อนไหม
แม่นบ่
แม่น
ลงไม่ก็ได้ บ่ผิด
เนาะ เอาเฮ็ดงั้นไหนที่
โอ้ข่อยอยู่ผู้เดียวลงบ่ได้
ได้ที่ไรก็เห็นบ่ได้อยู่แล้วผู้เดียว
พนันมาสีทำผู้เดียวที
ปวดเอวย้อนแล้ว โอ้ต้องเปิดก่อนนะครับ นี่แม่นี่บอกเขาเปิดก่อนใช่ไหมนี่
แทมแทม
ไอ้ว่า
มันต้องเอา ทั้งคืน
บ่แม่น เราทั้งนี้ขึ้น
เออปิดฝาก่อน
ปิดฝาก่อน
เรื่องบนไหม
ปิดฝาก่อนอยู่บ่
งานตัวฝาตัวอยู่ข้างนอก
อืม
นะหูแล้วพอที่แหลกเขาหูภาพทางมา
นะครับเขาได้มิกมาใหม่ครับไมดัสนะครับตัวนี้เป็นตระกูล เอ่อเกิดหนึ่งวะ มันซีรีส์เนาะมันเป็นตัว ตัวตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กับหูจักเอ้า
นอน
มันเมียนบ่อันนี้โอ้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง ปู สองคนบ่ได้นะครับต้องเออคนเดียวบ่ได้ครับต้องสองคน
โอ้ ดึงออกก่อน ตายกันแล้ว
เดี๋ยวกองดักนะครับ
เห็นดาบวะ ดูกันครับมีเองครับชิมีเอง
ให้มีสีมีก่อน
ขอเอาเสียงขึ้นเสียงลงกับพ่อน่ะท้อใจแล้ว เป็นมาสั่งก่อน
อืมเอา
นี่ครับเปิดมาแล้วครับโอ้เจอตัวแล้วครับ ผึ่งเขาผึ่งเอามาใหม่ๆครับ
เรียบร้อยครับ
เออเปิดออกแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพเป็นไงบ้างนะครับ ครับตรงนี้ครับ
หนูของ
อ่ะเปิดเลยครับ
ถอดเสื้อนะครับ
นี่ เดี๋ยวเราจะมาเช็ค fader ครับเรื่องวิธีการเช็ค fader ครับวันนี้ว่ามันที่
มันตรง
จังไหนนะครับ
เจ็บเป็นบ่ละบ้านเฮา
นี่
มันตกเองมันขึ้นขอบ
สภาพยังใหม่อยู่ครับ Midas เอ็ม สามสิบสอง
ใช่
นี่
มันตก ลงลงไป
นั่นน่ะ มีโพด ไอ้แม่เขาเช็คบ่เป็นได้นี่
นี่ครับเขาจะเช็ค fader ครับเขาจะวิธีการเช็ค fader ครับพ่ออยากครับเขาจะเปิด YouTube เบิ่ง
เอาแม่เปิดเบิ่งแม่
เฮ้ยเบาไป
โอ้ย
ดีเลยนี่
ลืมไปแล้วครับลืมวิชาไปแล้วครับ
โอ้โหทางไปทางไม่
เดี๋ยวเขาจะเช็ค fader ว่าสไลด์มันใส่ในปกติป่ะครับ
ตัวนั้นเจ้าแม่เปิดเบิ่งตอนกีฬาเป็ดไหม ตัวเสียงดีดีเลย ตึบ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 
นี่ เขาสิลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งปกติบ่
ว่ามันใส่ได้บ่ปกติบ่มีตัวนี้
ไพ่มาอยู่
อ๋อ ต่อไปก็จะเป็นใจบุญ เสียงกงนะครับจะขายตู้ลำโพงมือสองนะครับอยู่นี่ครับเป็นโกดัง
ลองทดสอบไฟกันนะครับ
นี่ ทดสอบ
เขาทา
สร้าง
เด่นบ่ละมูก็สิจวดดีเนาะ
นี่ครับเขาจะมีโครงการเห็ดหมอลำมูนะครับเครื่องเสียงไปน้ำหมอลำมู เอาลำโพงมาเสียบไหม บ่เสียบบ่เช็คสไลด์ซื้อเนาะ เช็ค fader ครับบ่เสียบครับเพิ่นเสียบ
โอ้ลองมึงก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บดังซะไป เดี๋ยวสิกี่แม่นซอยหรอก
จริงหรือเปล่า
จริงไง เดี๋ยวฟังเสียงมันไหม มันต้องได้ฟังเสียงดิ
ผมเปิดแล้วครับ อืมสีสันมัน สวยงามครับผม
แมทริก
ตอนนี้เขายังบุกลงเลย บ็อกซ์บ็อกซ์บ็อก
กำลังลองครับ ตัวนี้จักใช้แนวครับ สามสิบสอง
สามสิบสอง
บอกยังไงครับมันสีแบ่งครึ่งกันเนาะซ้ำตัวนี้ครับนี่ตัวนี้คือซ้ำไม้ดาดตัวหน่อยตัวนึงเนาะ
อืม
เอาไม้ดาดเอ่อ เอ็ม สามสิบสอง อาร์ มาต่อกันสองตัว ตัวนั้นมันสีพลิกไปสองหน้าเนาะตัวนี้ไม่ต้องพลิกหน้านะครับ
ว้าว งานตัวนี้มันนาน งาน
ไม่ต้องสลับนะ
ตัวนั้น
จอก็น่าจะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ น่าจะเจ็ดนิ้วนะจอตัวนั้นเจ็ดนิ้วว่ะ นี่ครับจอครับมันจะมี เอ่อ โอ้ผมก็จำบ่ได้นะ
ไอ้ อะไรวะเดี๋ยว
จำบ่ได้
ซีน
ตัวใหญ่นะครับ
ลืมมาเลย
อืมเช็คเบิ่งครับมันยังใส่ได้ปกติทุกปุ่มบ่พอเขาเพิ่งเอามานะครับ เราเพิ่งเอามานะครับมาประจำวงเราวงอะไร
สรศักดิ์ซาวด์
นี่ครับผม กำลังเช็ค เดี๋ยวบางทีมีวิธีการเช็ค fader นะครับ นี่ครับตัวนี้กดกัน
กดเบิ่งซื่อ
กดเบิ้งกันสิ อืม
มึงครับบิวแล้วก็ตัดเกณฑ์ไว้อย่างไร ครับบิว
สิ้นเก่ากับมีเนาะ
อืม มีแจกบ่เนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเอาลำโพงมาลองเบิ่งแป๊บหนึงนะครับว่ามันสิใส่หรือเปล่าไป
ครับไปเอาลำโพงแป๊บนึง
นี่ครับห้องสีล่องฟังเสียงมึงครับใช้ตู้ อาร์ ซี เอฟ นี่ เริ่มต้นจากยังครับนี่ นี่ฟิตสัญญาณเขาแล้วครับ เสียงบอก ปลอดภัย เปลี่ยนไปไหนบ่เปลี่ยนออกมา
ที่ล่ะ จะค่ายังบัด
นี่ครับ สัญญาณเขาแล้วแต่เสียงบ่ออกครับ
จะค่ายัง
ไมดัสนะครับตัวนี้ เอ็ม สามสิบสองซื่อๆนะครับตัวนี้
เอาเอาพูดได้ล่ะ ไฟเขาเขาเปิดไฟเขาถูกเขาว่า
เสียงดีนะครับ
ตู้เลย มันตู้เลย
ตู้มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ตู้มอนิเตอร์ตัวนี้สำหรับห้องอัดนี่สุดยอดเลยนะ
ว้ายเสียปิด
แหมเจอปัญหาแล้วครับ
เอาว่าหลุมมึงไงเนี่ย
มันถีตุบตับ
บอบอเอาว่าหลุมมึงไงเสียไว้เอาว่าหลุมมึง
เสียไปเออเสียไปหูเก่า รูเดิม มันสีตุบตับนะครับคนเสียบห้องคนเสียบผิด
เอาไว้กลาง
เอาไว้ โอ้หุ่น เฮ้ย ขึ้นมาบรรยากาศมารับมูได้อะไรมีตัวนี้แม่วันนี้
สุดเลย
ฮะ
สุดเลย
จักบาทตู้อาซีเอฟเลย
ไปแล้วมื่นหา
หมื่นห้าสองใบสามหมื่น โว้ เนี่ยเดี๋ยวเห็นหมอละมูเอาบอกฝากบอกลูกพี่แน่มาไงก่อน เห็น
ว่า
เห็นหมอละมูซะแล้ว
แมน
ฤดูกาลหน้าพบกันแน่นอนครับหมอละมูครับ นี่ครับเขาได้มีมาใหม่เขาเตรียมตัว
รางวัลน้ำใจจากพี่คนสวยด้วยนะคะ ขอบคุณพี่มิวพี่รามด้วยนะคะ เจ้าลำตะคองยังคอยผู้บ่าวตาหวานขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วไอายเลยโบกมืออำลา
เช็คเฟเดอร์นะครับเบิ้งมาเลย
นานแล้วที่ไอายบอกมาไปน้องท่าอยู่ลำตะคองผ่านแล้วผ่านเล่าก็บ่เห็นเงาไอายมาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองคืนทางวันวิ่งสวนกันรถทวนรถทองแต่อายคนที่ใจมองไปลำตะคองเงียบเหงา หรือใจแกงลืมทางเคยแวะหรือใจแกงลืมทางเคยแวะรถอาหารแซ่บแท้แต่เคยยองว่ารู้ตัวเจ้าจ่อไว้แต่มองทางตัวเจ้าจ่อไว้แต่มองทางเหลือข้างบันจังให้ฟังทางคอยจอมองใส่น้ำน้ำตะคองแน่นอนพี่ชายเอ้ยแล้วมันเคยอดอนแล้วพออายหักเขา เรานัดกันวันจันทร์ก็บ่เห็นมาเยี่ยมชายข้าถามข่าวสาวลำตะคองที่ทอดอายได้แต่ชะแงคอยมองสงสารสาวลำตะคองเลยหักมาเลยมาต่อใจ